สิ่งที่เราอยากให้ชูเป็นคือเราอยากมอบรองเท้าให้กับผู้หญิงอ่ะคือผู้หญิงไม่ต้องเลือกอีกต่อไปแล้วว่าฉันจะสวยหรือฉันจะสบาย เพราะเรารู้สึกว่ารองเท้าที่ชูเป็นเราให้คุณได้ทั้งสองอย่าง สาวๆวัยรุ่นน่ะอาจจะไม่ get หรอก เพราะว่าเราไม่มีปัญหาสุขภาพเท้า แต่ถ้าคุณใส่รองเท้าแบบที่มันกระแทกอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้คุณไม่เจ็บ แต่ว่ามันส่งผลกับร่างกายคุณในอนาคตทำรองเท้ามายาวนานเนี่ย ยี่สิบ ปีแล้วทำรองเท้าได้ทุกรูปแบบ ในเรื่องของการทำรองเท้าเนี่ยคือกล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็น expert expertise เลย เชี่ยวชาญด้านรองเท้า เปิดโรงงานเองทำรองเท้ามาทุกยุคทุกสมัย กว่าจะมาเป็นรองเท้าส้นสูงในยุคชูปัจจุบันเนี่ย นอกจากรองเท้าส้นสูงเนี่ย มันมีรองเท้าที่หลายรูปทรงตั้งแต่ flat sandals wedge ส้นสูง คือมีความหลากหลายมากขึ้น อย่างที่บอกคือลูกค้ากลุ่มหลักของเราคือดาราเซเลบริตี้คนในวงการนางงาม นางแบบทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะรู้จักชูดีอยู่แล้ว รวมถึงดีไซเนอร์ จะเห็นว่าดีไซเนอร์หลาย ๆ ท่านเวลาเขามีแฟชั่นโชว์เนี่ยเขาก็จะเลือกรองเท้าชูไป styling กับชุด เพื่อทำแฟชั่นโชว์ และในวันที่สร้างแบรนด์เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากอยู่แค่ local ประเทศไทย รู้สึกว่าเราสามารถไปได้ระดับโลก ก็เลยเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นชูโกลบอลแค่ไอเดียว่าเราอยากไปได้ระดับโลกเนี่ยแหละทำให้รู้สึกว่างั้นคนระดับโลกก็ต้องใส่เราสิ